ตอนนี้มีคลิปเสียงออกมานะครับ เป็นบทสนทนาของตำรวจในคดีของป้ากบ ซึ่งแน่นอนครับมันเกี่ยวข้องกับเรื่องของการไปฝากขังลุงเปี๊ยกเนาะสามีของป้ากบตลอดจนว่ามันมีเรื่องราวต่างๆนานาบ้างว่าตำรวจเนี่ยรู้เห็นคลิปก่อนที่ทางนักข่าวเนี่ยจะได้ แต่การบทสนทนาเนี่ย เป็นการไล่เลียงกล้องดูกล้องเนี่ยในวันที่ สิบสาม ถ้าตำรวจจะเห็นคลิปก่อนหรือได้คลิปก่อนจากทางนักข่าวเนี่ยต้องไปดูแล้วก็เห็นตั้งแต่วันที่ สิบสอง เพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีพิรุธหลายขั้นตอนครับ จริงๆกระบวนการนี้ต้องบอกว่ามัน สร้างความผิดหวังใน สถาบันของตำรวจโดยเฉพาะเรื่องของผู้พิทักษ์รักษาความยุติธรรมเนาะที่อาจจะทำงานไม่ได้ละเอียดรอบคอบจนทำให้เกิดกรณีดังกล่าวลุกลามบานปลายก็ต้องบอกว่างานนี้เนี่ยก็ต้องตามต่อนะครับว่าผลสรุปสุดท้ายเนี่ยตกลงแล้วจะมีโทษทางวินัยหรือไม่อย่างไรแล้วเราถอดบทเรียนแล้วมันเป็นการถอดบทเรียนที่เอาไปพัฒนาเป็นกฎเป็นระเบียบหรือเป็นการเปลี่ยนแปลงกระบวนการการทำงานของวงการตำรวจได้หรือไม่ พูดในฐานะของลูกตำรวจนะครับอยากให้ทางกรมตำรวจหรือทางสำนักงานตำรวจแห่งชาติเนี่ย ยังเป็นที่พึ่งให้กับพี่น้องประชาชนไม่อยากจะให้มาเสียเพราะเรื่องในลักษณะแบบนี้ ถ้าเราสูญเสียความเชื่อมั่นกับพี่น้องประชาชนเนี่ย ตำรวจเวลาจะไปขอความร่วมมือกับพี่น้องประชาชนหรือจะแถลงอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยความเชื่อมั่นถ้ามันลดน้อยลงไปเนี่ยมันก็ไม่มีครับ